เกม Spyfall
ไปฟอ
ถ้าเราหิวเนี่ยเรากินได้เลยไหม
บางคนกินได้เลย
ทำไมต้องหลักเลยแบบบางคนกินได้เลย
ถ้าเข้าไปในสถานที่เนี้ยเราจะเห็นอะไรบ้าง
สิ่งสกปรกมากมี
ถ้าระเบิดลงกระเทยตายเยอะไหม
โอ้ยเยอะนะเว้ยไม่เหลือนะเว้ยแตกแตกอะเมนแตกของจริงนะเว้ยอันเนี้ย
คนทุกประเภทเข้าได้หมดเลยไหม
ก็เข้าไปเอาแอร์
มีการจับจ่ายใช้สอยไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าผักสดมาก
มึงนั่นแหละ
ผักสดเชิญค่ะนี่ต้องเป็นร้านแหนมเนืองที่อร่อยมาก
เราเพื่อเธอหมู่บ้านโคโนฮะอะไร
อ่ะมึงมึงก็อย่าเพิ่งพูด
อันนี้ โคตรตันอะ
ไปตายกันให้หมดมึงเมนระเบิด